เห็นลูกน้องเนี่ยกำลังเล่นมือถือเนี่ยแล้วมึงหงุดหงิดมากๆเลยเนี่ยแนะนำแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่เห็นแบบนี้นะพี่สบายใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแสดงว่างานมันเสร็จแล้วนี่คือวัฒนธรรมองค์กรของที่ทำงานพี่เว้ยคือถ้ามึงทำงานเสร็จแล้วงานมึงส่งเสร็จแล้วมึงกลับบ้านก่อนได้เลยมึงจะทำอะไรมึงก็ทำนึกออกป่ะแต่ถ้างานมึงยังไม่เสร็จแล้วมึงจะ relax อ่ะกรุณาออกจากโต๊ะทำงานมึงเดินไปกดน้ำมึงเดินไปซื้อขนมไปเลยไป relax แต่ถ้างานมึงเสร็จแล้วมึงอยากทำอะไรมึงทำเลยนะเผลอๆมึงเปิดเว็บที่ทำให้มึงแบบซู่ซ่าอะไรเงี้ยมึงอยากทำมึงทำไปได้นึกออกป่ะเออแต่วันนี้หลายๆที่เนี่ยพอเห็นลูกน้องเล่นมือถือเนี่ยแล้วไม่ได้มีการตกลงกันตั้งแต่แรกมันก็เลยทำให้เกิดความหงุดหงิดแล้วลูกน้องเนี่ยแม่งก็จังหวะนรกมากนึกออกป่ะแม่งเอ้ยขยันมาทั้งวันเนี่ยกูขอเอนหลังเล่นแป๊บเดียวเจ้านายมึงเดินเข้ามาเลยทั้งวันที่มึงทำดีมาเจ็ดชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ยไม่มีความหมายเลยเพราะเขาตีติดลบไปแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะถ้าเป็นลูกน้องอยากเล่นมือถือแนะนำว่าให้ไปโซนนิ่งอื่นที่มันแบบไม่ใช่โซนที่ทำงานนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครที่เป็นหัวหน้าหรือลูกน้องเนี่ยเคยเห็นพฤติกรรมการเล่นมือถือแล้ว work หรือไม่ work ยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบสึกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ เอไปไต้หวันได้เลย